สวัสดีครับ ลุงศักดิ์ ชาแนล มื้อนี้ลุงศักดิ์ว่าสิมาเอาขนเอาไม้ยาง พาราที่ตัดไว้เนาะ ขนใส่อีแตนเมื่อนั่นก็บ่เบิด มื้อนี้ก็เลยสิมาเอาอีแตกมาถอยเอาพี่น้องเนาะ อีแตกมาถอยเอา ก็ยังหลายอยู่ครับผม เสียดายเนาะไม้ยางพาราตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แล้ว สิไปเขาเตาคือเก่าล่ะครับเป็นท่านดีอยู่พี่น้อง อืมนั่นเป็นท่านดี เกินความคาดหมายเนาะผม นึกว่าสิบ่เป็นท่าน โอ้งัดออกมาพี่น้องเอ้ยเป็นท่านดีดีมาอย่างพารา ที่รถไถเป็นดันลงนะ ถ้าเงา เป็นเงาเป็นนั่นก็ เป็นต่อก็เป็นท่านดีดีพี่น้อง เป็นท่านดีครับ ยังหลายอยู่ครับผม กองอยู่พุ่นก็สิได้เยอะเนาะอีแตกสองอีแตกกี่ดอกเนาะ ตัดออกจากมอง ที่สิคูนที่นี่แหละครับผม ก็เลยมาแก้เอาเขาเตาซะให้ แล้วนะถ้าเทียบฝนตกมามื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมือเบิดเว้นแล้วครับผมมื้อนี้ คือสิตกอยู่ที่เนาะเอ่อได้ยิน เอ่อเกษตรออฟเพิ่นว่า เพิ่นว่าบ้านเพิ่นฝนตกอยู่เนาะครับเนาะ ทำเกษตรง่ายๆสไตล์ วีระจักรนะครับเนาะเพิ่นว่าบ้านเพิ่นตกอยู่ทางขอนแก่นเนาะทางบ้าน ลุงศักดิ์ทางหนองคายบ่ตกครับผม บ่ตกก็เลย ในโอกาสที่มาแก้เอาตอไม้ แก้เอาตอไม้เอางาไม้ ต้นไม้ที่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แล้วก็สิไปเผาถ่านนะครับเนาะโอ้ดีใจน้ำเด้อครับ เกษตรออฟครับ ฝนตกแล้วอ้อยมันคือสิสดชื่นเนาะครับเนาะ สดชื่นดี สิงาม อ้อยลุงศักดิ์กับไข่อยู่ว่าหันถือฝนรอบแรกเนาะ รอบนี้เจ้าสิตกบ่ตกหรอกครับผมมื้อนี้ มืดครึ้มอยู่ เอ้า บ่โดนบ่ได้ครับผมฝนสิตก จะสิตกบ่ตกหรอวะเอาฟืนเข้าเตากันเนาะครับเนาะ สิค่ำแล้วสิค่ำก่อน ก็เป็นท่านดีที่พี่น้อง ต่อมาอย่าง เป็นท่านดีครับครับ เตรียมแล้วครับผมไป เอาไปลงเตาถ่านครับบัดนี้